สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูพัฒนาจะพานักเรียนไปทบทวนความรู้เรื่องมาตรากอกากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
แม่กอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กา ก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูมังปูสะเม แลปูนางกะปูมังปูทะเล เต่านาและเต่าดำอยู่ในน้ำกระจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เรไม่สู้ดี
ค่ะนักเรียนคะจากบทกลอนนะตามคลิปที่นักเรียนได้ดูนั้นนะคำที่มัน ทั้งหมดเลยมันก็จะเป็นคำในมาตราแม่กอกานะคะคำมาตราแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะวันนี้คุณครูพัฒนามีคำมาให้นักเรียนนะแล้วก็ช่วยกันแยกว่าคำไหนเป็นคำในมาตราแม่กอกาบ้างคำไหนที่ไม่ใช่คำในมาตราแม่กอกาบ้างนะคะ คำแรกเลยคือคำว่าปู ดาว ทะเล บัว หัว ตานะคะ แล้วก็คำว่า ปลา แตง ไก่ แล้วก็ไข่ค่ะ นกเขา หนู แมว ตะกร้า กา ค่ะคำพวกนี้ที่คุณครูให้มา นักเรียนลองไปแยกกันดูสิคะ ว่า คำไหนเป็นมาตรากอกาบ้างคำไหนไม่ใช่คำมาตรากอกาบ้างนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนนะคุณครูจะให้นักเรียนเติมคำในมาตรากอกาค่ะหาคำที่เป็นมาตรากอกามาเติมใส่คำนะเพื่อให้มันมีความหมายนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ให้นักเรียน บอกว่ารูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรนักเรียนก็จะได้เขียนคำนะเป็นคำใต้ภาพนะคะ รูปแรกเลยคือรูปอะไรคะ หม้อค่ะรูปหม้อนะคะหอมอหมอไม่โทหม้อไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ รูปกระทะค่ะ กระทะนะคะกรอากระทอทะไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ มะไฟค่ะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มะไฟ รูปต่อไปค่ะ ถั่วแระค่ะทออัวถั่วไม่เอกถั่ว รอแอะแระไม่มีตัวสะกดนะคะ รูปต่อไปค่ะ มะเขือค่ะ มะเขือ มออามะขอเอือ เขือไม่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนคะคำที่เขียนคำใต้ภาพนั้นเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ คลิปนี้คุณครูพัฒา ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ นักเรียนดูคลิปนี้แล้ว นักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในภาษาไทยในหน้า 19 กับหน้า 20 นะคะทำข้อ 1 ใหญ่ถึงข้อ 3 ใหญ่เลยนะคะ นะดูคลิปเสร็จแล้วสามารถทำแบบฝึกหัดในหน้านี้ได้เลยนะคะ นักเรียนลงมือทำเขียนพยัญชนะ เขียนคำให้สวยงาม ในภาษาไทยเขาขีดเส้นคู่มาให้เป็นบรรทัดใหญ่ ตัวพยัญชนะจะตัวใหญ่เต็มบรรทัด ถ้านักเรียนไม่อยากเขียนตัวเต็มบรรทัดตัวใหญ่ ให้นักเรียนขีดแบ่งเส้นบรรทัด แบ่งครึ่งบรรทัดให้เป็นตัวครึ่งบรรทัดก็ได้นะคะ แต่ขอให้ขีดเส้นตัวหนังสือจะได้เรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะคะ ถ้าไม่อยากเขียนตัวใหญ่ก็ขีดแบ่งเส้นบรรทัดนะคะ นะจะได้เรียบร้อยแล้วก็สวยงาม ตั้งใจเขียนนะคะ นะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย